ยังไม่ได้มาขับให้เขาดูเล่นนะผมขับหมดทุกตัวแหละขับหมดทุกนั่นเลยจริงๆผมสูบน้ำเองขับเองเนี่ยผมทำงานตีสามผมก็มาขับแล้วนอนไม่หลับผมก็มาขับรถแล้ว มาขับรถเขารู้กันทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ผมมาถ่ายทำมาคุยโม้ให้ฟังว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้ต้องมาถามชาวบ้านมาถามลูกน้องผมดู ลูกน้องผมทำงานวันหนึ่งแค่แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงแต่ผมเองทำงานวันหนึ่ง เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็สิบสามสิบสี่ชั่วโมงทุกวันผมทำงานสิบสามสิบสี่ชั่วโมงไม่ว่าไปงานบุญงานบวชงานศพงานแต่งกลับมาผมก็ว่างงานผมก็ขับรถ ผมต้องต้องทำงานวันหนึ่งสิบสี่สิบห้าชั่วโมง
นี่แหละครับท่านผู้ชม กำนันตุ๊กฮะขึ้นขับเจ้ากล้วยหอมโกเบรุ่นสิบนะครับ กำนันบอกว่า ทำไมต้องอ่าทำไมจำเป็นต้องเหมือนใครนะครับ มีอะไรต้องมันโดดเด่นฮะ ในช็อตนี้เขาบอกว่าธรรมดาโลกไม่จำนะครับ ไปผมพาไปดูมาดของกำนัน ขับโกเบรุ่นสิบครับท่านผู้ชมเจ้ากล้วยหอมของกำนัน กว่าจะมีวันนี้นะครับกำนันนี้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้ว ทางทีมงานบอกว่ากำนันนี่เริ่มต้นจากเด็กออยเลอร์นะครับ ออยเลอร์นี่ก็หมายถึงเด็ก อัดจระบีรถนี่แหละครับท่านผู้ชม สร้างมากับมือ สองมือสองเท้าแล้วก็หนึ่งสมองนะครับ สร้างธุรกิจนี้ขึ้นมา เลยพาท่านผู้ชมเนี่ยครับมารับชมกับมาดของเถ้าแก่ ในคลิปนี้ สำหรับช่องกนิกาจ้านะครับก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังทางท่านเจ้าของกิจการนะฮะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็เครื่องจักร ให้กับทางเราได้รีวิว ให้กับทาง เอฟ ซี รับชมแบบนี้นะครับ หาดูได้ยากครับท่านผู้ชมอะไรที่มันแปลกๆ เอ่อ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับ มองใกล้ๆนะฮะบุ้งกีรู้สึกว่าใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ศูนย์จุดเก้าสาม ครับสำหรับโกเบ เอาครับคลิปนี้ พามาชิมลางก่อนนะฮะ เป็นไงบ้างครับมาดของเถ้าแก่ เป็นกันเองฮะเถ้าแก่ไม่ถือตัว คุยค่อนข้างที่สนุกสนานนะครับ มาสัมผัสการใช้ชีวิตจริงๆแล้วต้องถือว่าเข้าถึงได้ง่าย อ่ะเรียบร้อยผู้ชม กำนันมาละ ป่ะผมพาไปหากำนันหน่อยหนึ่ง กำนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงฮะกำนันคันนี้ทำไมถึงทำเป็นสีเหลือง
อ๋อมันก็ต้องมีสีเขียวหลายคันแล้วต้องมีสีเหลืองบ้าง
อ๋อ ธรรมดาเหมือนใครไม่เป็น
ธรรมดาก็
คอนเซ็ปต์ของกำนัน
ธรรมดาเหมือนใครก็ต้องตามหลังเขาหน่อยแล้วต้องนำหน้าเขานิดๆเพราะเราเป็นกำนันื
อ มครับผม คอนเซ็ปต์ก็คือธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหมกำนัน
ธรรมดาธรรมดาเพื่อนไม่คิดถึง
อ๋อ เอาผู้ชมนะครับ
ต้องมีเพื่อนนิดหน่อย
อย่างที่บอกฮะนี่คือ ทางท่านกำนันตุ๊นะครับ กำนันนี่บอกว่าไม่ถือตัวนะคุยสนุกด้วยผมคุยกับกำนันมาครึ่งวันแล้วผู้ชม ดูเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะฮะแปลกๆกันทั้งนั้นครับ ได้ข่าวว่ากำนันเอาตัวซูมไลออนเข้ามาใช่ไหมครับกำนัน
ครับครับเอาซูมไลออนมาลองหน่อยเพราะว่าหนุ่มจีนอาจจะดีกว่าผู้เฒ่าญี่ปุ่นหน่อย
ผมเห็นแล้วก็โอเคนะผมว่ามันมันแปลกตาดีแล้วก็ใช้ได้อย่างนึงคือราคานี่น่าคบ
ราคาก็ตอนนี้ น้ำมันก็แพงแล้วก็ค่าแรงขับก็สูง
ครับผม อื
ก็ต้องเอา
ม
หาวิธีการลดต้นทุนให้ได้เพราะว่า
อ๋อ
ชาวสวนก็ไม่ได้รวยเท่าไหร่เนาะก็เขาก็อยากจ้างถูกๆทีนี้ถ้าเรา ไปซื้อแต่ของแพงๆมันก็
ครับ
ก็ผลักภาระให้แก่ชาวสวน
อ๋อ นี่คือที่มาที่ไป เอาทดลองมาใช้ก็ถือว่าสอบผ่านนะฮะกำนันตัวซูมไลออน
ก็
น้องใหม่
ของใหม่นะครับผมก็คิดว่าถ้าใหม่ต่อใหม่เหมือนกันผมก็คิดว่า ซูมไลออนประหยัดกว่า
อืม
ประหยัดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันก็น่าจะลองนะครับ
แล้วในส่วนตัวของกำนันนี่ยึดติดกับตัวแบรนด์ไหมครับ
อ๋อถ้า ถ้าเราคิดว่าแบรนด์เนี่ยถ้าแบรนด์เนี่ยช่วยให้ลูกน้องเรามีกินได้เราก็เอา แบรนด์ลูกน้องเราเท่อย่างเดียวครับไม่ลูกน้องเราไม่มีจะกิน เราก็คิดว่าเอา ทั่วไปดีกว่ามาตรฐานไหนก็ได้มาตรฐานจีนก็ดีมาตรฐานญี่ปุ่นก็ดีแต่ขอให้ราคา ประมาณสามกลางๆแล้วกัน
ครับท่านผู้ชมนั่นคือมุมมองของท่านกำนันตุ๊กนะครับกำนันบอกว่าจะเป็นยี่ห้อหลักๆก็ดีหรือยี่ห้อรองๆนะครับขอแค่ประสิทธิภาพมันผ่านนะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับธุรกิจนะครับ เอาครับท่านผู้ชมอยากสัมผัสกับเครื่องจักรที่แปลกๆแบบนี้นะฮะ กำนันครับมามาได้ไหมมาดูได้ไหม
โอ้ยินดีมากครับยินดีมาดูมาลองมาชมมา สัมผัสได้เลยมามาดูมาคุยได้เลยครับ
ครับผม
ยินดีมากยินดีมาก
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับกำนัน
ศูนย์แปดหนึ่งครับ เก้าเก้าหก สามสามสองหก ยินดีนะครับเพราะว่าผมใช้มาทุกยี่ห้อแล้วก็ ใช้มาสามสิบประมาณสามสิบกว่าปีอะครับสามสิบปีตั้งแต่เด็กออยเลอร์มาปัจจุบันผมก็รู้ว่าคนขับต้องการอะไร เถ้าแก่ใหม่ต้องการอะไร เถ้าแก่ใหม่ต้องการอะไรแล้วก็เถ้าแก่เก่าต้องการอะไรครับผมเข้าใจทุก ทุกคนแล้วครับ
โอเคฮะในคลิปนี้ขอขอบพระคุณกำนันตุ๊กนะครับท่านผู้ชม เอาละครับเราได้เห็นสิ่งแปลกๆสิ่งใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมมาที่ระยองแน่นอนครับ ตื่นตาตื่นใจพอสมควร นี่คือธุรกิจ แรกๆของกำนันนะครับกำนันบอกว่าเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากเด็กออยเลอร์นะครับ จนทุกวันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสองมือ และก็มันสมองของกำนันนี่แหละครับ เราอาจจะเรียกว่านี่คือขงเบ้งแห่งแดนตะวันออกก็ได้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมและก็ติดตามกันมา ลาเลยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
อายุห้าสิบสองปี ผมไม่มีวันไหนที่จะไม่ ร้อนไม่หนาวไม่ฝนตกไม่เหงื่อออกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้คิดว่า ผมมีผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นหุ้นส่วนกันหมด ผมเดินมาจากมอเตอร์ไซค์จากลูกชาวนาพ่อผมมีรถไถนาเดินตาม พ่อผมมีรถไถนาเดินตามผมเด็กเลี้ยงควาย แล้วก็จากนั้นมาผมก็เรียนจบป สี่ ผมก็ไปเป็นเด็กออยเลอร์รถ แมคโคร ผมคิดว่าแมคโครเก่าๆก็ยังดีกว่าคนร้อยคนพันคน ผมก็เลยมีความคิดว่าผมเคยไปเกี่ยวข้าวดำนาเนี่ยไปเกี่ยวข้าวมีแรงงานสี่ห้าสิบคน ร้อยคนเนี่ยผมโอ้โหมันยิ่งใหญ่จริงๆเลยแต่ผมไม่เห็นแมคโครเก่าๆเนี่ยสิบห้า เอช ดี ทำงานสิบห้า เอช ที โคมัสุนะสิบห้า เอช ที ทำงานเนี่ยผมคิดว่า คนร้อยคนสู้ไม่ได้คนพันคนสู้ไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เกี่ยวแล้วข้าวไม่ดำแล้วนะ ไม่ไถนาแล้วไปเป็นเด็กออยเลอร์ดีกว่า จากวันนั้นก็เลยตัดสินใจไปเป็นเด็กออยเลอร์ ก็ สุดท้ายผมก็ได้เป็นคนขับรถผมก็ขับรถแมคโคร เป็นออยเลอร์อยู่ประมาณปีหนึ่ง แล้วผมก็ได้เป็นคนขับรถแมคโคร ผมก็ขับแมคโครอยู่ เจ็ดแปด ปีแล้วผมก็ ซื้อแมคโครเอง ก็ปัจจุบันผมก็มีแมคโคร มากกว่า สามยี่ห้อ และมากกว่าสามสิบตัว ก็ประวัติผมเราเข้าๆทีนะครับขอบคุณครับ